สวัสดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ วันนี้พบกับแม่เล็กในบรรยากาศริมทางนะคะ วันนี้แม่เล็กจะพาทุกคนมากินข้าวนะคะ กินข้าวร้านอาหารอีสานนะคะ แซ่บๆค่ะ อาหารก็จะมีหลากหลายนะคะ พอดีมาส่งของนะคะ พอดีขับรถมาเจอนะคะ หิวข้าวก็เลยมานั่งสั่งส้มตำกินนะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมด้วยค่ะ ได้มาทานด้วยกันนะคะทุกคน อยู่ริมถนนอย่างนี้เลยนะคะ แต่บรรยากาศก็มีรถเสียงรถดังนิดนึงนะคะ เมนูอาหารก็หลากหลายนะคะ ราคาตามนี้เลยค่ะคือพ่อเอหิวมาก แม่เล็กก็เลยพากินข้าวร้าน ร้านส้มตำนะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศแอบถ่ายพ่อเอนะคะ ปกติพ่อเอจะไม่ออกกล้องค่ะ พ่อเอขี้อาย <laughs> คือวันนี้เขาหิวมากเขาไม่ได้สนใจแม่เล็กนะคะ แม่เล็กถือกล้องมาถ่ายค่ะ ทานด้วยกันนะคะทุกคน อร่อยค่ะ แซ่บๆอยู่ค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวกับไก่ย่างค่ะแม่เล็กก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะคะส้มตำก็รสชาติกำลัง กำลังดีนะคะ นัวๆ อร่อยอร่อยค่ะ ก็จะเนี่ยค่ะ อาหารก็จะประมาณนี้นะคะ อร่อยค่ะ ร้านริมทางนะคะ แต่อร่อยมากค่ะ ขับรถมาเจอก็สั่งเลยค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แม่เล็กชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เล็กกับพ่อเอ๋ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
You wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Come on, let's set our mind and bodies intertwined.